ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีกิจกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึก โดยได้มีการจัดกิจกรรมสวนสนามวันทหารผ่านศึก เทิดเกียรติวีรกรรมของทหารผ่านศึก รำลึกถึงบุญคุณบรรพบุรุษในอดีตที่ทหารหาญนั้นคอยปกป้องผืนแผ่นดินไทย ที่สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดกิจกรรมสวนสนามวันทหารผ่านศึก โดยมีรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมพิธี
กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่พี่น้องทหารผ่านศึก และเป็นการเทิดเกียรติวีรกรรมของทหารผ่านศึก เพื่อรำลึกนึกถึงบุญคุณบรรพบุรุษในอดีตที่ทหารหาญคอยปกป้อง พื้นแผ่นดินไทย สดุดีความกล้าหาญที่เสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ยอมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต พร้อมอุทิศร่างกายและหัวใจเพื่อแผ่นดินไทย เก็บไว้ให้บรรพชนรุ่นหลังได้อยู่ได้อาศัยสืบไป